หก ปาลิคามิยสูตร ว่าด้วยอุบาสกชาวปาตลิคาม เจ็ดสิบหก ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปในแคว้นมคธ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ได้เสด็จมาถึงปาตลิคาม อุบาสกอุบาสิกาชาวปาตลิคามได้ทราบข่าวว่า พระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปในแคว้นมคธ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ เสด็จมาถึงปาตลิคามแล้ว จึงพากันไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคโปรดรับอาคารที่พักของข้าพระองค์ทั้งหลายเถิด พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคทรงรับด้วยพระอาการดุษณี ลำดับนั้น อุบาสกอุบาสิกาชาวปตลิคามทราบอาการที่พระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์แล้ว จึงพากันลุกจากที่นั่ง ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาค ทำประทักษิณแล้วพากันเดินไปยังอาคารที่พัก ปูลาดอาสนะทั่วอาคาร จัดอาสนะ ตั้งหม้อน้ำตามประทีปน้ำมันไว้ แล้วกลับไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถวายอภิวาทแล้วยืนอยู่ณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทั้งหลายปูลาดอาสนะ ดาดเพดานทั่วอาคารที่พัก จัดอาสนะตั้งหม้อน้ำ ตามประทีปน้ำมันไว้แล้ว ขอพระผู้มีพระภาคทรงกำหนดเวลาที่สมควร ณ บัดนี้เถิดพระพุทธเจ้าข้า ครั้งนั้นเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคทรงครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวรเสด็จไปที่อาคารที่พัก พร้อมกับภิกษุสงฆ์ ทรงชำระพระบาทแล้วเสด็จเข้าไปยังอาคารที่พัก ประทับนั่งพิงเสากลาง ผินพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก แม้ภิกษุสงฆ์ก็ล้างเท้าแล้วเข้าไปยังอาคารที่พัก นั่งพิงฝาด้านทิศตะวันตก ผินหน้าไปทางทิศตะวันออก ห้อมล้อมพระผู้มีพระภาค แม้อุบาสกอุบาสิกาชาวปตลิคามก็ล้างเท้า แล้วเข้าไปยังอาคารที่พักนั้น นั่งพิงฝาด้านทิศตะวันออก ผินหน้าไปทางทิศตะวันตกห้อมล้อมพระผู้มีพระภาค โทษแห่งศีลวิบัติห้าประการ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสกับอุบาสกอุบาสิกาชาวปฏาลิคามว่า คหบดีทั้งหลาย ศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีลมีโทษห้าประการนี้ โทษห้าประการคือ หนึ่ง บุคคลผู้ทุศีลมีศีลวิบัติในโลกนี้ ย่อมถึงความเสื่อมโภคทรัพย์เป็นอันมาก ซึ่งมีความประมาทเป็นเหตุ นี้เป็นโทษประการที่หนึ่งแห่งศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีล สอง กิตติศัพท์อันชั่วของบุคคลผู้ทุศีล มีศีลวิบัติ ย่อมกระชอนไป นี้เป็นโทษที่สองแห่งศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีล สาม บุคคลผู้ทุศีล มีศีลวิบัติ จะเข้าไปยังบริษัทใดๆ จะเป็นขัตติยบริษัทก็ตาม พรหมณบริษัทก็ตาม คหบดีบริษัทก็ตาม สมณบริษัทก็ตาม ย่อมไม่แกล้วกล้า เก้อเขินเข้าไป นี้เป็นโทษประการที่สามแห่งศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีล สี่ บุคคลผู้ทุศีลมีศีลวิบัติย่อมหลงลืมสติตาย นี้เป็นโทษประการที่สี่ แห่งศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีล ห้า บุคคลผู้ทุศีลมีศีลวิบัติหลังจากตายแล้ว ย่อมไปเกิดในอบาย ทุคติ วินิบาตนรก นี้เป็นโทษประการที่ห้า แห่งศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีล คหบดีทั้งหลาย ศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีลมีโทษห้าประการนี้แล อานิสงส์แห่งศีลสมบัติห้าประการ คหบดีทั้งหลาย ศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีล มีอานิสงส์ห้าประการนี้ อานิสงส์ห้าประการคือ หนึ่ง บุคคลผู้มีศีล มีศีลสมบัติในโลกนี้ ย่อมได้โภคสมบัติเป็นอันมาก ซึ่งมีความไม่ประมาทเป็นเหตุ นี้เป็นอานิสงส์ประการที่หนึ่งแห่งศีล สมบัติของบุคคลผู้มีศีล สอง กิตติศัพท์อันงามของบุคคลผู้มีศีล มีศีลสมบัติ ย่อมขจรไป นี้เป็นอานิสงส์ประการที่สองแห่งศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีล สาม บุคคลผู้มีศีล มีศีลสมบัติจะเข้าไปยังบริษัทใดๆ จะเป็นขัตติยบริษัทก็ตาม พรหมณบริษัทก็ตาม คหบดีบริษัทก็ตาม หรือสมณบริษัทก็ตาม ย่อมแกล้วกล้า ไม่เก้อเขินเข้าไป นี้เป็นอานิสงส์ประการที่สาม แห่งศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีล สี่ บุคคลผู้มีศีล มีสมบัติย่อมไม่หลงลืมสติตาย นี้เป็นอานิสงส์ประการที่สี่ แห่งศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีล ห้า บุคคลผู้มีศีล มีศีลสมบัติ หลังจากตายแล้วย่อมไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ นี้เป็นอานิสงส์ประการที่ห้า แห่งศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีล คหบดีทั้งหลาย ศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีลมีอานิสงส์ห้าประการนี้แล หลังจากนั้น พระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงอุบาสกอุบาสิกาชาวปตาลิคาม ให้เห็นชัด ชวนใจให้อยากรับเอาไปปฏิบัติ เร้าใจให้อาจหาญแกล้วกล้า ปลอบชโลมใจให้สดชื่นร่าเริงด้วยธรรมิกถาจนดึกดื่น แล้วทรงส่งกลับด้วยรับสั่งว่า คหบดีทั้งหลาย ราตรีใกล้จะสว่าง ขอท่านทั้งหลายจงกำหนดเวลาที่สมควร ณ บัดนี้เถิด ลำดับนั้น อุบาสกอุบาสิกาชาวปตาลิคามต่างชื่นชม อนุโมทนาในพระธรรมเทศนา ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดง แล้วลุกจากที่นั่ง ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาค ทำประทักษิณแล้วจากไป เมื่ออุบาสกอุบาสิกาชาวปตาลิคามจากไปไม่นาน พระผู้มีพระภาคก็เสด็จเข้าไปยังเรือนว่าง ครั้งนั้นเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคทรงครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวรเสด็จไปที่อาคารที่พัก พร้อมกับภิกษุสงฆ์ ทรงชำระพระบาทแล้วเสด็จเข้าไปยังอาคารที่พัก ประทับนั่งพิงเสากลาง ผินพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก แม้ภิกษุสงฆ์ก็ล้างเท้า เข้าไปยังอาคารที่พัก นั่งพิงฝาด้านทิศตะวันตก ผินหน้าไปทางทิศตะวันออก ห้อมล้อมพระผู้มีพระภาค แม้อุบาสกอุบาสิกาชาวปตาลิคามก็ล้างเท้า แล้วเข้าไปยังอาคารที่พักนั้น นั่งพิงฝาด้านทิศตะวันออก ผินหน้าไปทางทิศตะวันตก ห้อมล้อมพระผู้มีพระภาค โทษแห่งศีลวิบัติห้าประการ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสกับอุบาสกอุบาสิกาชาวปตาลิคามว่า คหบดีทั้งหลายศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีลมีห้าประการนี้ โทษห้าประการคือ หนึ่ง บุคคลผู้ทุศีลมีศีลวิบัติในโลกนี้ ย่อมถึงความเสื่อมโภคทรัพย์เป็นอันมาก ซึ่งมีความประมาทเป็นเหตุ นี้เป็นโทษประการที่หนึ่งแห่งศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีล สอง กิตติศัพท์อันชั่วของบุคคลผู้ทุศีล มีศีลวิบัติ ย่อมกระชอนไป นี้เป็นโทษที่สองแห่งศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีล สาม บุคคลผู้ทุศีลมีศีลวิบัติ จะเข้าไปยังบริษัทใดๆ จะเป็นขัตติยบริษัทก็ตาม พรหมณบริษัทก็ตาม คหบดีบริษัทก็ตาม สมณบริษัทก็ตาม ย่อมไม่แกล้วกล้า เก้อเขินเข้าไป นี้เป็นโทษประการที่สามแห่งศีลวิบัติ ของบุคคลผู้ทุศีล สี่ บุคคลผู้ทุศีล มีศีลวิบัติย่อมหลงลืมสติตาย นี้เป็นโทษประการที่สี่แห่งศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีล ห้า บุคคลผู้ทุศีล มีศีลวิบัติหลังจากตายแล้ว ย่อมไปบังเกิดในอบาย ทุคติวินิบาตนรก นี้เป็นโทษประการที่ห้า แห่งศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีล คหบดีทั้งหลาย ศีลวิบัติของบุคคลผู้ทุศีลมีโทษห้าประการนี้แล อานิสงส์แห่งศีลสมบัติห้าประการ คหบดีทั้งหลาย ศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีลมีอานิสงส์ห้าประการนี้ อานิสงส์ห้าประการคือ หนึ่ง บุคคลผู้มีศีล มีศีลสมบัติในโลกนี้ ย่อมได้โภคทรัพย์เป็นอันมาก ซึ่งมีความไม่ประมาทเป็นเหตุ นี้เป็นอานิสงส์ประการที่หนึ่ง แห่งศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีล สอง กิตติศัพท์อันงามของบุคคลผู้มีศีล มีศีลสมบัติ ย่อมขจรไป นี้เป็นอานิสงส์ประการที่สอง แห่งศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีล สาม บุคคลผู้มีศีล มีศีลสมบัติจะเข้าไปยังบริษัทใดๆ จะเป็นขัตติยบริษัทก็ตาม พรหมณบริษัทก็ตาม คหบดีบริษัทก็ตาม หรือสมณบริษัทก็ตาม ย่อมแก้วกล้า ไม่เก้อเขินเข้าไป นี้เป็นอานิสงส์ประการที่สามแห่งศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีล สี่ บุคคลผู้มีศีล มีศีลสมบัติย่อมไม่หลงลืมสติตาย นี้เป็นอานิสงส์ประการที่สี่แห่งศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีล ห้า บุคคลผู้มีศีล มีศีลสมบัติ หลังจากตายแล้วย่อมไปเกิดในสุคติ โลกสวรรค์ นี้เป็นอานิสงส์ประการที่ห้า แห่งศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีล คหบดีทั้งหลาย ศีลสมบัติของบุคคลผู้มีศีลมีอานิสงส์ห้าประการนี้แล หลังจากนั้น พระผู้มีพระภาคทรงชี้แจงให้อุบาสกอุบาสิกา ชาวปตาลิคามเห็นชัด ชวนใจให้อยากรับเอาไปปฏิบัติ เร้าใจให้อาจหาญแกล้วกล้า ปลอบชโลมใจให้สดชื่นร่าเริงด้วยธรรมิกถา จนดึกดื่นแล้วส่งกลับด้วยรับสั่งว่า คหบดีทั้งหลาย ราตรีใกล้จะสว่าง ขอท่านทั้งหลายจงกำหนดเวลาที่สมควร ณ บัดนี้เถิด ลำดับนั้น อุบาสกอุบาสิกาชาวปตาลิคามต่างชื่นชม อนุโมทนาพระธรรมเทศนา ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดง แล้วลุกจากที่นั่ง ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาค ทำประทักษิณแล้วจากไป เมื่ออุบาสกอุบาสิกาชาวปตาลิคามจากไปไม่นาน พระผู้มีพระภาคก็เสด็จเข้าไปยังเรือนว่าง สร้างเมืองปาตลีบุตร สมัยนั้น สุนีทะและวัสการะ ผู้เป็นมหาอมาตย์แห่งมคธรัฐ กำลังสร้างเมืองปาตาลิคามเพื่อป้องกันพวกวัชชี ครั้งนั้น เทวดาจำนวนมากเป็นเรือนพัน กำลังยึดครองที่ดินในปาตาลิคาม คือเทวดาที่มีศักย์ใหญ่ยึดครองที่ดินในประเทศใด จิตของพระราชา และมหาอมาตย์ของพระราชาที่มีศักย์ใหญ่ ต่างก็น้อมไปเพื่อสร้างนิเวศในประเทศนั้น เทวดาที่มีศักดิ์ชั้นกลางยึดครองที่ดินในประเทศใด จิตของพระราชา และมหาอมาตย์ของพระราชา ที่มีศักดิ์ชั้นกลาง ต่างก็น้อมไปเพื่อสร้างนิเวศในประเทศนั้น เทวดาที่มีศักดิ์ชั้นต่ำยึดครองที่ดินในประเทศใด จิตของพระราชา และมหาอมาตย์ของพระราชาที่มีศักดิ์ชั้นต่ำ ต่างก็น้อมไปเพื่อสร้างนิเวศในประเทศนั้น พระผู้มีพระภาคทรงเล็งทิพจักษุอันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ ได้ทอดพระเนตรเห็นเทวดาเหล่านั้นเป็นเรือนพัน กำลังยึดครองที่ดินของปาติลคาม คือเทวดาที่มีศักย์ใหญ่ ยึดครองที่ดินในประเทศใด จิตของพระราชา และมหาอมาตย์ของพระราชาที่มีศักย์ใหญ่ ต่างก็น้อมไปเพื่อสร้างนิเวศในประเทศนั้น เทวดาที่มีศักดิ์ชั้นกลาง ยึดครองที่ดินในประเทศใด จิตของพระราชาและมหาอมาตย์ของพระราชาที่มีศักดิ์ชั้นกลาง ต่างก็น้อมไปเพื่อสร้างนิเวศในประเทศนั้น เทวดามีศักดิ์ชั้นต่ำยึดครองที่ดินในประเทศใด จิตของพระราชาและมหาอมาตย์ของพระราชา ที่มีศักดิ์ชั้นต่ำ ต่างก็น้อมไปเพื่อสร้างนิเวศในประเทศนั้น ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคทรงตื่นบรรทมในเวลาใกล้รุ่ง รับสั่งเรียกท่านพระอานนท์มาตรัสว่า อานนท์ใครกำลังสร้างเมืองในปตาลิคาม ท่านพระอานนท์กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สุนีทะและวัสการะผู้เป็นมหาอมาตย์แห่งมคธรัฐ กำลังสร้างเมืองในปตาลิคามเพื่อป้องกันพวกวัชชีพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อานนท์ สุนีทะและวัสการะผู้เป็นอมาตย์แห่งมคธรัฐ กำลังสร้างเมืองในปตาลิคามเพื่อป้องกันพวกวัชชี เหมือนได้ปรึกษากับเทวดาชั้นดาวดึงส์ อานนท์ ณ ที่นี้ เราเล็งทิพจักษุอันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ ได้เห็นเทวดาจำนวนมากเป็นเรือนพัน กำลังยึดครองที่ดินในปฏิลักคาม คือเทวดาที่มีศักย์ใหญ่ ยึดครองที่ดินในประเทศใด จิตของพระราชาและมหาอมาตย์ของพระราชาที่มีศักย์ใหญ่ ต่างก็น้อมไปเพื่อสร้างนิเวศในประเทศนั้น เทวดาที่มีศักดิ์ชั้นกลางยึดครองที่ดินประเทศใด จิตของพระราชาและมหาอมาตย์ของพระราชาที่มีศักดิ์ชั้นกลาง ต่างก็น้อมไปเพื่อสร้างนิเวศในประเทศนั้น เทวดาที่มีศักดิ์ชั้นต่ำยึดครองที่ดินประเทศใด จิตของพระราชาและมหาอมาตย์ของพระราชา ที่มีศักดิ์ชั้นต่ำ ต่างก็น้อมไปเพื่อสร้างนิเวศในประเทศนั้น อานนท์ตลอดพื้นที่อันย่านชุมชนแห่งอารยชน และเป็นทางค้าขาย นครนี้จะเป็นนครชั้นเอก เป็นทำเลค้าขาย ชื่อปตะลีบุตร และนครปาตาลีบุตรจะเกิดอันตรายสามอย่าง คืออัคคีภัย อุทกภัย หรือการแตกความสามัคคีภายในกลุ่ม สองมหาอมาตย์เลี้ยงพระ ครั้งนั้น สุนีทะและวัสการะผู้เป็นมหาอมาตย์แห่งมคธรัฐ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้สนทนาปราศัยกับพระผู้มีพระภาค พอเป็นที่บันเทิงใจ พอเป็นที่ระลึกถึงกันแล้วได้ยืนณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ขอพระโคดมผู้เจริญ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์โปรดรับภัตตาหารของข้าพระองค์ทั้งหลายในวันนี้เถิด พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์ด้วยพระอาการดุษณี สุนีทะและวัสการะมหาอมาตย์แห่งมคธรัฐ ทราบอาการที่พระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์แล้ว จึงเข้าไปยังที่พักของตน และสั่งให้จัดเตรียมของเคี้ยวของฉัน อย่างประณีตไว้ในที่พักของตนและส่งคนไปกราบทูลภัตตาการว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ได้เวลาแล้วภัตตาหารเสร็จแล้วพระพุทธเจ้าข้า ครั้งนั้นในเวลาเช้า พระผู้มีพระภาคทรงครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวรพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ เสด็จเข้าไปยังที่พักของสุนีทะ และวัสการะมหาอมาตย์แห่งมคธรัฐ ประทับนั่งบนพุทธอาสน์ที่ปูลาดไว้ ลำดับนั้น สุนีทะและวัสการะมหาอมาตย์แห่งมคธรัฐ ได้นำของเคี้ยวของฉันอันประณีตมาประเคนภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ให้อิ่มหนำสำราญด้วยตนเอง กระทั่งพระผู้มีพระภาคเสวยเสร็จ ทรงละพระหัตถ์จากพระบาทแล้ว ได้นั่งเฝ้าณที่สมควร ที่ใดที่หนึ่งซึ่งต่ำกว่าลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคทรงอนุโมทนา แก่สุนีทะและวัสการะมหาอมาตย์ แห่งมคธรัฐ ด้วยพระคาถาเหล่านี้ว่า อนุโมทนาคาถา บัณฑิตอยู่ในที่ใดเลี้ยงดูท่านผู้มีศีล ผู้สำรวมประพฤติพรหมจรรย์ ในที่ที่ตนอยู่นั้น พึงอุทิศทักษิณาแก่เหล่าเทวดาผู้สถิตอยู่ณที่นั้น เทวดาเหล่านั้นอันเขาบูชาแล้ว ย่อมบูชาตอบ อันเขานับถือแล้วย่อมนับถือตอบ จากนั้นย่อมอนุเคราะห์บัณฑิต นั้นเป็นการตอบแทน ดุจมารดาอนุเคราะห์บุตรผู้เกิดแต่อกฉะนั้น ดังนั้น ผู้เป็นเทวดาอนุเคราะห์แล้ว ย่อมพบเห็นแต่สิ่งที่เจริญทุกเมื่อ ประตูโคดมและท่าโคดม พระผู้มีพระภาค ครั้นทรงอนุโมทนามหาอมาตย์สุนีทะ และมหาอมาตย์วสการะ แคว้นมคธด้วยคาถาเหล่านี้แล้ว ทรงลุกขึ้นจากอาสนะเสด็จจากไป สมัยนั้น มหาอมาตย์สุนีทะและมหาอมาตย์วสการะแคว้นมคธ ตามส่งเสด็จพระผู้มีพระภาคไปเบื้องพระปฤษฎางค์ด้วยคิดว่า วันนี้ ประตูที่ท่านพระสมณโคดมเสด็จออกไป จะได้ชื่อว่าประตูโคดม ท่าที่พระองค์เสด็จข้ามแม่น้ำคงคา จะได้ชื่อว่าท่าพระโคดม ต่อมาประตูที่พระผู้มีพระภาคเสด็จผ่านไปนั้น ได้ปรากฏนามว่าประตูพระโคดม ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเสด็จไปทางแม่น้ำคงคา เวลานั้นแม่น้ำคงคามีน้ำเต็มเสมอตลิ่ง นกกาพอดื่มกินได้ คนทั้งหลายผู้ปรารถนาจะข้ามฟาก บางพวกเที่ยวหาเรือ บางพวกเที่ยวหาแพ บางพวกผูกทุ่น พระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ทรงหายไปจากฝั่งนี้แห่งแม่น้ำคงคา ไปปรากฏพระวรกายที่ฝั่งโน้น เหมือนบุรุษมีกำลังเหยียดแขนออก หรือคู่แขนเข้าฉะนั้น พระผู้มีพระภาคทอดพระเนตรเห็นคนเหล่านั้นผู้ปรารถนาจะข้ามฟาก บางพวกเที่ยวหาเรือ บางพวกเที่ยวหาแพ บางพวกผูกทุ่น ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนั้นแล้ว จึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า พุทธอุทาน คนพวกหนึ่งกำลังสร้างสะพาน ข้ามสระใหญ่โดยมิได้แปดเปื้อนด้วยโคลนตม ขณะที่คนอีกพวกหนึ่งกำลังผูกทุ่นอยู่ ชนผู้ฉลาดได้ข้ามพ้นไปแล้ว ปาตาลิคามิยะสูตรที่หก จบ